อุ้ยอีกสี่ดอกเบา
ใช่
นั่น
โอ้โหพี่
อุ้ยห้าดอก คุณน่ะ อืมเอาดอกใดก่อน
เอาดอกนี้ก่อนครับ
อืม ค่อยๆ
สีแดงแป๊ดเลยครับ
มีแดงดอกไม้เนาะ
แมนโอ้ขาเพิ่นก็งามครับ โอ้นั่นสองจุมิลี
อืม ตะมุตะมีอยู่ครับ
แมนครับ
งามเนาะ
นั่นครับอุ้ยครับเป็นแถวเป็นแถวเลยครับ
คุณครับตั้งแต่เทิงมากครับ
พี่พี่ไปพุ่นไปพุ่นเบ้า
พุ่นลามไปหอยพุ่นเนาะ
พุ่น พุ่นด้วยพุ่นครับ
พุ่นครับ โอ
โอ้
ย้
ย
นี่ครับ
เป็นเงาเป็นกอเลยครับ
อืม
พี่น้องมันจะดอกง่ายๆครับพี่
เมียนครับ
อ่ะ
เป็นก่อเป็นก่อเลยครับ
อืม
เป็นไง
หาดอกครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบมาพอกับสองบ่าวเก้าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวพุ่มเช่นเคยเช่นเดิมครับผม
วันนี้จะพาเราเก็บเห็ดกันแล้วครับพี่น้อง
แมนครับพิกัดเก้าหมายเดิมเนาะเนาะ
แมนครับผม
ครับผม
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ของเราเก้าแล้วครับ
แมนครับ
มาเห็ดกอแดงนะบ่าวเนาะ
แมนครับ
นี่ครับบ่หลายยายห้างนะพี่น้อง
สองบ่าวกับพ่อแล้วเนาะ
แมนครับ ดอกแรกแห้งมาเนาะครับ
ครับ อืม
อืมอืมจุ่มๆนะครับ
แมนครับห้องเดียวกันนะครับเนาะ
แมนครับ อืมกำลังขึ้นเนาะ
อืม เอาเบิดมาเนาะ
แมนครับนี่เรากินแซ่บเอ้า
แต่ว่าบ่มักดอกบ้าง
แมนบ่
มันแข็ง
เอาไปผัดกะเพราหรือเปล่า
แม่นบ่
แมนครับนั่น
มีสามดอกสี่ดอกเนาะ
ดอกนี้ แมนครับ
ไปย่างไปกับสองบ่าวครับ
ดอกนี้ก็บ่ได้แล้วครับ
บ่เอาดอก ครับ
นะครับ
ผมนี่ก็มีบ่หลายครับ
หอมเนี่ย ครับ ขาแดงๆแล้วครับ
แม่นครับแต่ว่าดอกบ่ใหญ่เนาะ
แมนครับ
นะครับอีกดอกนึงครับ ไปบ่าวต้นน้ำพี่น้องไปบ้าง
ดอก ดอกกำลังกินแซ่บแล้วครับ
แม่นครับ เองครับ
ครับ
ตุมุตะมีเนาะ
แมนครับผม
จุ่มที่สามครับ จุ่มไม่ใหญ่ไปไหนครับ
แมนครับ
คุณครับปักหลายจุ่มนึง
โอ้ย
เบาย่างกายเนาะ
แมนครับ มีหลายจุดมีเด้อครับนี่ครับ
อืม เกือบมันบ่ยางง่ายเนาะ
แมนเกือบมายางไปเลยครับ
แม่นครับ ย่างไปเลยเลยบ่
บ่ยางขึ้นไปทั้งดอย
นี่ครับ
อันนี้จุ่มใหญ่กว่าหมู่ครับ แต่ได้เครื่องเดียวครับ
เบิดแล้วบ่ครับนี่
ไปบ่เบาซ้อมมันก่อน
ก็มึงเด้อ
น่าจะเบิดแล้วครับ
โฮมนี่ก็มีบ่หลายครับ
มีสองจุ่มเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
ก็ได้เก็บอยู่เนาะ
นี่ครับผม
ครับ
มีแต่ตุ่มงามๆก่อนนะครับนี่ นะครับ คุณครับอีกสองดอกเบ้า
แม่นบ่
แม่นครับ
เอาดอกนี้ก่อนครับ
โอ้อันนี้ก็มีสองกันตัว
ไหนล่ะ
นี่เด้
อู้
นี่ครับ
อืมตะโปะนี่เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าดอกจูมบ่ได้ครับช่วงนี้
แม่นครับ
จะเป็นดอกบานซะมากกว่าครับ
ครับแต่ดอกจริงก็ไม่ค่อยได้เก็บเนาะ
แม่นครับ มานำสองบ่าวมาครับ
สูงงามๆนะครับ
อืม งามเนาะ
อืมครับ
นี่ครับ
โอ้สูงงามเลยครับ แต่ฝนบ่ตกใส่เนาะครับ
เดี๋ยวก็หน้าแตกเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเริ่มหนาวแล้วครับข้างเหนือครับ
มีเช้านี่บ่าวพุ่งต้นมาต้น <laughs> มีว่าใช่มากครับ
มาบ่ได้ครับมันหนาวโพดครับ
แม่นครับเย็นแห้งจ้าครับเห็นหน้าห้องเห็นอยู่ดอกเดียวครับ
หน้าแตกเนาะ
อืม น่าแต่มันห่อนแห้งเนาะ
ครับ อันนี้ครับอีกดอกนึงครับ
นี่ก็
แต่มันย่างไก่เนาะ
แม่นดอกบัวใหญ่เนาะครับนี่
ดอกหน่อยโพดครับ
แต่ว่าดอกแข็งดอกงามครับ
โอ้จุ่มใหญ่ตัวละ
แม่นครับ
ที่ใส่ล่ะ
นี่แล้ว อุ้ย
อุ้ย โอ้ยเบา
ฝงดงน บ่าวพุ่มตกใจ
ตกใจอัตโนมัติเลยครับ เจ้าเป็นยัง
ฝงดงโหลดเห็ด
โอ้ย ดีเสตาพี่น้องเสตาออกเด้อครับ
นี่ครับอืมดอกงามแห้งเนาะ
อืมตรงว่าหัวดอก นี่เด้อครับอีกดอกนึงครับ
อืมเกือบย่างตายเนาะ
อืม ใบไม้กับปกสีพะโล้พะโสเนาะ
นี่ครับ แนมย่างอย่างเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องใบใหม่กับใบใหญ่ครับ
ใช่ล่ะอีกดอกนึงครับ
ดอกขึ้นปีนะครับผม
อืม ห้องเดียวกันนะครับ
แต่ใบใหม่มันใหญ่ครับแนมยาก ต้อง แนมดีๆครับนี่
ครับพูนได้เปล่าเห็นอยู่บ่
ตัวมันใหญ่เลยครับ
แม่นบ่นึกว่าบ่เห็นครับ
เห็นอยู่
เอาตรงนี้ก่อนครับ
งามเลยครับ
แม่นครับ งานงานพี่น้องไปบ้าง
มันเป็นสองจูหมู่บ้าน
แม่นบ่
โอ้นั่นสองจูมิลี
ตะมุตะมีอยู่ครับ
เมนครับ
งามเนาะ
นั่นครับ
มีอีกบ่
ยัง
หาเบิ่งเด้อหุ่มนี่บักหลายนึงครับ
นี่นี่จุดนึงมั้ง
ใช่ล่ะ นี่เนาะ
นี่ครับ
จุ่มไม่ง่ายเลยครับจุ่ม
พอดีกินแล้วว่า
นะครับ นี่ครับอีกจุ่มนึงครับ
ลงมาทางไต่น้อยนึงครับ จุ่มงามๆแล้วครับ นี่ครับดอกที่สองครับ นี่ตุ้มๆนี่แหละครับ
ดอกนี้นะครับ
นี่ครับ โอ้ย
เป็นเมนตันๆเลยครับ
นี่ครับ
นี่ครับ อันนี้เริ่มจะบานแล้วครับ
อืมบานแต่ก็งามเลยครับนี่
เอาบอกว่าเริ่มจะสิบาน
นี่
บอกว่าเริ่มสิบาน นั่นจะว่าบานงามๆมีด้วยสองจุ่มงัดเอามาบ้าง
ไม่โป่งด้วยสองจุ่ม อืมบ่ได้บ้าน
เน่า
นี่ครับนี่
ครับ
ครับ นี่ครับโอ้ยเกิดก็มาเกิดอยู่ <laughs> ดอกใหม่ดีเนาะครับอืมเดี๋ยวได้ปลาเด้อ
มันผัดมาเนาะ
นี่ครับ ขาบวบเลยครับนี่
นี่ ผมนี่ออกห่างจักหน่อยเด้อครับ
อืมมาถิ่มช่วงไว้มือหนึ่งเนาะเบา
แม่นครับ
นี่นะครับ
เพิ่นสิออกใหญ่ไปเลยครับ
แมนครับ
ไปนำไปเลยเบา พาพี่น้องย่างอีกแล้วครับ
<laughs> พี่น้องว่าปล่อยท้ายแล้วเนาะครับวันนี้
<laughs> ปวดขาอีกมือนึงครับ
นี่ครับ
เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะ
ครับผม
นี่ครับเพิ่นออกยายไปจังซี่ครับ บ่ได้ออกติดกันเนาะ
แมนแต่คันในอ่อนนี่ออกหลายได้เบา
แม่นครับ
ครับ นะครับ
สองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะ
แมนครับ
ออกเป็นกลุ่มเลยครับ
แต่มันนี่ก็สีห้างนี่ครับ ค่อยๆยางเด้อครับ
ใช่ดอกเบาของใต้
หนึ่งสองสามเบา
แม่น
แมนครับ นี่เห็นสามดอก
ยางมาทั้งสองเบาครับ
ระวังเด้อหยอดดอก
นี่ยังหยอดดอก
<laughs>
ครับ
อืม สีเพิ่น
ดีแจ่มแห้งแล้ว
แมนครับอ่ะ พี่อีกดอกนึงเดี๋ยว
อ่ะ ไหนล่ะ
พี่พี่
อ่ะ
เดี๋ยวนะ นี่ครับ
อืม เป็นจุ่มเลยเนาะ
แมนครับ นี่ทางหลังบ่าวต้นไว้ทางหลังบ่าวภูมิ
ข้างหลังบ่าวต้นบ่ นี่ครับ
<laughs> ระวังนะ
อืม มีอีกบ่
นี่อยู่ทางหลังผมบ้า
นำพี่น้องไปครับ
เห็นไหม
ค่อยๆลงเลยมันมันสั้นเลยครับนี่
นี่ครับ
มันสโลปลงไปครับ
โอ้ยเดี๋ยวแดงจริงๆเลยครับ
ไป นี่เด้เอาดอกนึงไปบ่
ดอกยังไม่ได้หรอ
มันเน่าเนาะ
แมนปวกกินเพิ่นครับ
ครับ ดอกไม่ใหญ่ปานใดครับ
อืม นี่ตาขาเพิ่นครับ
ครับ อีกดอกนึงครับ อืม
อืม ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆครับ
ครับ นั่นครับอีกดอกนึงครับ นี่
แมนมีสองดอกแล้ว
สองดอกเนาะ
แมนครับ นี่ครับผมนี่เราไม่เคยมาจากเทียนเนาะครับ
แม่นครับ
เอามาก็ได้อยู่ครับนี่สองดอก
เจอดอกที่สองมันครับ ปิดนิดหน่อยด้วยครับ
นี่ดอกที่สองครับผม ดอกว่าใหญ่เป็นไหนครับ
แม่นครับ
ครับ
ก็ดีครับเนาะ
ครับผมอุ้ยคำใหญ่เป็นหนึ่งเบาๆ
นี่ มองมาดอกสองดอกครับ
เดี๋ยวจะเป็นกระต่ายนะครับนี่
แม่นครับ
อืมดอกงามครับ
โอ
โอ้
ย้
ย
นี่ครับ
เป็นเงาเป็นกอเลยครับ
อืม
นี่พี่น้องมันจะดอกใหญ่ๆครับพี่
แม่นครับ
อ่ะ
ค่อยๆเด้อขาขา
ขาขา ครับ
นี่ครับ
อืม
หน้าแตกเนาะ
เมียนครับแดดแห้งนะเบา
ครับ
ครับ
เพราะว่าเห็ดชนิดนี้ถ้าถือแดดมันก็สิหน้าแตกครับ
เมียนครับ
อืม
โอ้ยดอกนี้ราชาเห็ดครับ
อืม ดอกใหญ่แห้งเนาะ
ครับผม
ดอกบางงามนึงครับ
สีแดงแป๊ดเลยครับ
มีแดงดอกไม้เนาะ
แมนขาเพิ่นก็งามครับ
นั่นเด้เบาอีกสองดอกนี่นั่น นี่อีกดอกนึงครับ มาอีกสองดอกครับ เรียงแถวหรือปาดด้วยครับ
แมนครับหมู่บ้านห้องนี้ก็ได้อยู่สองดอกคนนี้
มือนี้ได้อยู่หาหกดอกเนาะ
แมนมา
ครับ
ครับ
นะครับแนะนำสองบาวมาเลยครับ นี่ครับ
โอ้สูงงามๆเนาะ โอ้ย ขาเพิ่นครับ
กำลังงามๆเนาะ
แมน
ครับอีกสองดอก สองจุ่มไหมเนาะ
สองจุ่มครับ
นะครับ นี่ ครับ
อุ้ย นี่ขาตันๆครับ อุ้ยพี่
อุ้ย
เอาคือเก่าครับนี่
สองดอกเนาะ
แมน
นี่ครับ
นะครับ
ผมขากันเลยครับตรงนี้
แมน ถัดมาอีกสองดอกนะครับ
นี่ครับ
ติดไปไหม นะครับ
นะครับอีกดอกนึงครับ ดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะ
แมนดอก
ครับ
แต่ดอกนี่แดงกว่าดอกมหันนะครับ
นี่ครับ มันกำลังสีบานเนาะ
แมนครับ
นั่นเด้ครับ
หันหลังไปก็เห็นอีก
ดอก ดอกที่สาม อืม
เพิ่นก็ขึ้นน้ำโขดหินเนาะ
นี่ครับ
ดอกนี้ดอกงามครับ
นี่คือคอเดอร์มันจะแตก
ตอนนี้มันบูหินขึ้นมาเปล่า
เมนครับ
โอ้ยปาดวิดขางครับ <laughs> ก็ว่าอยู่ก็ปาดว่าเข่า
เอาสันมีด มันไปย้อนเนาะมีดบ่เขาพี่น้องเพิ่นว่า
ดอกนี้ครับ
มีดเริ่มบ่เขาเด้อเบาเพิ่นว่า
แม่
ที่ไหนได้เอาสันมีดปาดครับ
บา บาต้นว่าสันมีปาด นี่
นะครับโอ้
ขันปาดทางนี้ไม่กับอันก็เข่าอยู่ครับ
ดอกงามเนาะ
นี่ครับ
นี่ใส่ล่ะ
ไม่ใช่เห็ด นี่ครับ
ใส่คือบ่เห็นเบา
งานน้ำบามา
ใส่
โอ้เห็นไหม
ย่างไก่แท้
สองดอก ต้องหนึ่งมันไงครับ
นะครับ
แต่สองดอกนี่ดอกไม่ค่อยง่ายไปไหนครับ
อืม
นี่ เป็นเงาเลยครับ นะ ยางมาถัดกันมาน้อยเดียวครับ ดอกงามๆเหมือนกันครับ
สองดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ
เห็นครับ ยางไก่ไปเลยได้บ้างหันนี่
ไอ้
<laughs> มาพุ่มล่ะ
โนแมนเด้อ
<laughs>
<laughs> แค่นี้บ่เห็นซื่อๆครับ
เออนั่นแหละ ใบใหม่กับใบไงอีดีเนาะ
แม่นครับ โอ้ย
นี่ครับฝนมาตกใส่เพิ่นกระแข็งดีครับ
ดูนะ ดอกบางใหญ่นึงครับ
แม่นครับ
นี่ครับยางลงมาจังหน่อยครับ
อืม นี่ครับ อืมหน้าแตกเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเพิ่นแดดแห้งๆครับนี่
ส่วนที่สองครับ
โอ้งามอยู่เด้อครับนี่ ครับดอกเห็ดมันคือดอกง่ายเด้อครับนี่
ขาใหญ่เด้อ
แม่นครับ
คุณเรานั่นพี่น้องเป็นห่มคุณครับ
แม่นบอกครับป้าป้าครับ
นี่ครับ ผมหมอว่านเสือเหยียบครับ
ว่าเขาก็ได้หลายปีนี้เนาะครับ
นี่ครับ บ่าวพุ่มพอไว้ครับมุมนี้
ฟังไหนหรอบ้าง
อันนี้บ่าวยางไปข้างหน้าจังหน่อย นั่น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 แดงแดง
อ๋อ โอ้อยู่กอหญ้านี่กัน
นี่ครับ
ผมว่าจะมาเพิ่นดอกจุ้มหน่อยอยู่ครับ
ครับ
อุ้ย
อืม
นี่ครับ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเลยครับ
มีอีกบ่ครับ
ได้ล่ะ
ได้หรอบ้า
ได้ล่ะคือบ่เห็น ยังเห็นอยู่นี่หรอบ่
อันนี้ก็ดอกน้อยครับ
โมแมนดอกใหญ่นึง
ได้หรอบ้า
นี่เด้ นี่เด้
ได้ล่ะ โอ้ย ครับ
เป็นเดินเป็นเดินเลยครับ
แมนครับ
อุ้มเดียวกันเนาะพี่ว่าเอาดอกพี่ก่อน
เป็นเดียวกันไป เป็นเดียวกันไปอยู่ทางใต้นะอุ้ยนี่นี่สองดอกมันตัวนี่
แม่นครับ
อืม
ผมว่าคือสิเป็นจุ่มบักร้ายนึงครับ
อืม โอ้โอ้บ่ได้เบา
ใหม่เบิด ไสเบิ่ง
นั่นท้องเพิ่นดำแล้ว
แม่นบ่
แมน
โอ้เสียดายเนาะเอาจุ่มพี่ครับไสล่ะ
เด้
โมเมนไฟใหม่บ่เบา
บ่แม่น
แดดใหม่อ๋อไฟ
แม่นแดดใหม่ครับนั่น
ก็เอาได้ตัวเบาแดดใหม่
บ่มันย่ามันขมไหมเบา
แม่นบ่
นี่มีสามดอกเหมือนกันนี่
อืม
ครับ
ใส่เนาะสองดอกครับ
ใช่ครับผม ดอกบัวใหญ่เป็นไหนครับแต่งาม
มุมนี้เริ่มหลายเนาะ
ครับผม
จุ่มนึงครับ
เอามาก็ได้มือละดอกสองดอกครับนี่ ครับ
ดอกงามงามครับ
สิพอมือละดอกสองดอกเนาะครับนี่
ผงทองคำเนาะ
แมนครับ
อุ้ยครับ
อืม ที่ละครับโอ้ย
มุมนี้บักหลายเนาะ
แมนครับดอกไง
มามาครับมาเบิ่งกับสองบ่าวครับ บักหลายดอกอีหลีเด้อครับ
แมนครับ นี่จะดอกแบบไงครับ โอ้อันนี้ก็ดอกเครื่องเดียวครับ
แต่ว่าดอกงามอยู่เนาะ
แมน
เดี๋ยวครับอ้อมไปทางนี้ครับ อืม
โอ้สามดอก
นี่สี่ดอกได้เปล่า
ไหน
นี่สามดอกครับ ดอกงามเลยเนาะ
เนียนครับ
นี่อืม
นี่ครับ เบิดแล้วบ่
ที่ไหนเนาะเมื่อวานบ่พอ
เนียนครับหมู่บ้านเฮากันเฮาเห็นสิได้ดอกตูมครับ
อยู่ใส่จุ่มนึงมา
มันตูมหน่อยว่าไว้มื้ออื่นซะ
เนี่ย แม่น้อยมือก็ได้
ครับผม
ครับ
อืมผมเห็นก็เห็นดอกเดียวครับ โอ้ย
โอ้เส้นขาวเนาะ
เมียนครับนะ
อุ้ยอีกสี่ดอกเบา
เฮ้ย
นั่น
โอ้โหพี่
อุ้ยห้าดอก คุณน่ะ อืมเอาดอกใดก่อน
เอาดอกนี้ก่อนครับ
อืม ค่อยๆ
ครับ
ที่ว่าได้ขาย
ที่บริการ
นี่ครับ
ดอกนี้ก็คนละเครื่องครับ อืม
โอเคครับดอกบานดอกใหญ่ๆครับ ค่อยๆโอ้
ไหนบ่ละบ้าง โอ้สมปังง้างเนาะครับนี่ ไหนเด้อครับนี่
ครับ แดดเผาเส้นเพิ่นเนาะ
เมียนครับผม
ก็เลยดำจังไงครับ
ครับ
อีกดอกนึงครับ
ดอกบัวใหญ่เป็นไหนครับ โอ้ยหนา
แต่แดงงามเนาะ
เมียนหนาเพิ่นกระแตกงามครับ
อืมสี่ดอกเด้อเบาอุ้มนี่
เมียนบ่ ขนาดหายไปท่านทัวนะครับนี่
เงียนครับ นี่ดอกสูงของเพิ่นครับ
อืม โอ้ขาขา มีไฟ นี่ครับ นั่น
ผลมาของเทิงอีกสองดอก
ดอกจูมบอกว่า
ดอกบานครับ
ดอกบานเลยครับไป
บานงามเติบอยู่ครับ
โอ้อยู่ข้างทางเลย
แม่นครับ
โอ้ตัวไหนดอกนึง
ไถ
พุ่มตุ้มตุ้ม
แม่น อืม งานไก่อีกแล้วครับ
มาเป็นยังครับอ่ะอันสิใส่ตาซองนะครับบัดนี้
เต็มตาแรกแล้ว
เห็นครับ
เราพ่อเนี่ยเต็มดีไปไหนครับ
ครับผม
ครับดอกตูมครับ
สีแดงเปิ้นเวิ้นเลยครับ
อืม
อุ้ยปวกกินขาเพื่อน นี่ครับผมนี่ก็มีดอกนึงครับ โอ้ยขาเพื่อนครับ
อืม
โอ้ย ครับ
ผมเดียวกันครับ
แต่ว่าอยู่ทางใต้ครับ ครับ
ไปเป็นอีกดอกนึงครับ
อ่ะ นี่จุ่มจุ่มไงเนาะ
ใช่ป่ะ
พี่พี่ใส่ใบไม้สิครับ เนี่ยมาเห็นแต่ไก่เลย
จุ่มใหญ่อยู่
เห็นแต่ขา พูดโอ้ย ครับ นี่จุ่มหนึ่งครับผม นะครับ
คุณครับอีกดอกหนึ่ง
แดงจึงคืนเลยครับ
แมนครับ ข้างกันเนาะ
นี่ครับ แต่ก็ยังมีพ่อเด็กเก็บอยู่ครับ
สินค้าแรกก็ได้ครับ
นี่ครับ
ใส่ตาสองกันเลยครับ
อยู่ข้างทางนะครับ
แมนครับนี่ได้เบา
แต่อุ้ยดอกตูมต้นนั่น
แมนจุ่มใหญ่นึง
อืม
อืม
นี่ครับ
ผมนี่ก็บ่ค่อยได้เก็บเนาะ
เนียนครับโอ้ยได้เก็บหมู่บ้านดอกนึงบ้าง
ห่างๆครับ
เนียนครับ โดนโดนที่พอดอกนึงครับ
อืม
ขนาดครับ
แจ็คดอกบ้าหุ้มนี่
สองสามดอกครับ แอนสีดอกว่าไงเป็นไหนครับ
ครับ นี่ครับ อืม
อุ้ยขาเพื่อนครับ
ถามว่าต้นมันละ
อุ้ยแมนอยู่เบาๆ
นี่ใช่ล่ะ
หุ่นน้ำกระต่ายอันน้อยครับ
อืมส้มแหน่เป็นบ่ได้เนาะ
นี่
อืม
ขาขาวขาเงา
อืมใช่ล่ะ
นี่เด้ครับ เดี๋ยวเป็นตะหักเป็นตะหักเลยครับ
อืม
แม่งกินเพลินเนาะเครื่องหนึ่ง
อืมครับ นั่นได้ใบจุดหนึ่ง
ข้างหลังบ่บ้าง
แม่นครับ
ผมมีมากกระไดมันละสองดอกครับ
นี่ครับ หอมที่เก่าเนาะ
นี่ครับ ผมนี่ก็ได้ดอกนึงครับหมูว่าเท่าไหร่เป็นสิบแล้วเบ้าเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับผม
จุ่มใหญ่เนาะ
ครับผม
ดอกนึงแล้ว
ของดอกบ้าง
ไหนล่ะ
ที่นี่น้ำกันนี่
อืม
ครับ นี่ครับ
ดอกเป็นงามเนาะ
เมียนขากระง่ามเนาะครับ
อืม
ตันตันเลยครับ พี่ดอกจูมนึงบ้าง
ไหนล่ะ
พี่พี่
ครับดอกที่สาม
นี่ครับ นั่น อุ้ยครับเป็นแถวเป็นแถวเลยครับ
คุณครับตั้งแต่เทิงมากครับ
พี่พี่ไปพุ่นไปพุ่นเบ้า
พุ่นลามไปหดพุ่นเนาะ
พุ่น พุ่นด้วยพุ่นครับ
พุ่นครับ
อืม
มาเก็บก่อนเลย เมื่อวานไม่เห็นบ่
หมู่บ้านพอเห็นเบ้า
อืม นี่ครับ หน้าเพิ่นใหม่เนาะแต่ว่าได้อยู่ครับ
แมนครับ ได้อยู่ครับ แดดเผาเพิ่นครับ
แดดทางเหนือแห้งๆครับ
แมนครับแหงอยู่ทั้งผู้เนาะ
แม่นครับ นี่ครับ
เดี๋ยวพี่ถึงเทิงนี่
ได้ล่ะ
นี่ของตุ้มตุ้มครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
มาหมานข้างในเนาะ
แมนครับ เหมือนเสาทั้งนอกอะพอได้เก็บครับ
ครับ
บ้างฝากซื้อเนี่ย
อืม
อืม ขาเพิ่น
นี่ครับ คุณครับ ไป ลามมาหอดสีเลยครับ ดอกงามๆเนาะ
เดี๋ยวนะ
อืม
ครับ
อืม
งามอยู่เลยครับ
ครับ นี่ครับ ตามลงมาล่างด้วยครับ
หมู่บ้านนี่แสดงว่าสงสัยจะเป็นดอกตูมอยู่เนาะครับ อืมขาเพิ่น อวบๆเลยครับ
ห่มข้างกันครับ
สามสี่ดอกครับ
นี่ครับ
หนาเพิ่นแตกเพิ่นครับ อืม
เมื่อวานกับเฝ้ากลับเนาะ
ใช่แล้วครับ เงินเอา
โอ้บ่ได้เบิ่งครับ
นั่นอยู่ข้างกระต้ากับนี่
ไหนล่ะ
นี่ดิ
เอา
บ่าวผู้มันแท้นี่เฮ็ดล่มปองงไว้นี่
แม่นบ่าวพุ่มมาเห็น
นั่นครับ
อืม นี่ครับ
ตามมาปะ
อืม ไปนำพี่น้องไปบ้า
มาสิครับ
ตอนนี้มาหอนหนาพาแล้วเด้อครับผม
นี่ครับ ข้างใต้มันจะมี
หนาเพิ่นแตกแต่ว่าแตกงามขนาด
เมนนะท้องยังขาวเป็นบนเลยครับ
รอยอุกกาบาตครับ
รอยอุกกาบาต แต่ตาไฟ
ไปคอยลงเด้อ
ตาไฟข้างหลังมาตรงกับเต็มนะครับ ปล่อยงัดนะเบาเด้อ
ว้าวของยังไม่ใจเลย
นี่ดิ
นี่ครับ แล้วว่าต้นอันเพิ่นเก็บแล้วบ่าวพุ่มก็ถือกระตาสองน้ำน้ำกรดมันเด้อครับนี่
เมนครับ
สีแจ่มขนาดครับ
เมนครับดอกเพิ่นก็แตกงามเนาะนะ ครับ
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 มีสองดอกนะผมนี่
แตกงามไม่ดีครับ
ดอกนึงครับ อู้ขา ขาเงี้ยครับ ตัดขาเนี่ยป่ะ
อืม
ดอกเงี้ยครับ
หอมเทิงเบาๆ
เนี่ยครับ
นี่ครับ
จะจุ่มครับผม
สามจุ่มครับ อุ้ยคืออยู่ใต้ก้อนหินพี่เนาะ
ค่อยๆงัด
งัดขึ้นมาฟงดง
ที่เด้งขึ้นมือเศร้านี่ครับ
บ้าเนาะ เห็นครับ นี่ครับ นี่ครับผมนี่ก็มีดอกเดียวครับอยู่หน้าผาครับผม อืมข้างหลังมาต้นจะเป็นวิวนะครับนี่
นี่ครับ
พูดมา โอ้อย่างงามเลยครับ
งามเนาะ โอ้
เนี่ยเราไปเห็นหมู่บ้านเลยครับ
ทั้งสามดอกครับ
นี่ใส่แน่หรือเปล่า
ข้างหลังมาพุ่งจะนี่
แม่นบอกครับ
งามครับ
อืม ขาเพิ่นกระหักเปาะเลยครับ
นี่ดอกนี้ได้ป่ะครับ
อู้ท้องเพิ่นดำมาเลยครับ
ว่าได้เนาะ
ครับบ่ได้ครับ
สี่ครับ
อืมดอกนี้สิได้บ่เนาะครับ
ไหนอยู่
นี่ยังแข็งอยู่ครับนะ
หลายดอกอยู่ครับผมนี่
แม่นโอ้แม่นสิสี่ห้าดอกอยู่บ่ครับ
นี่ครับ
อืมดอกงามมันแน่นอน
นี่ นี่ครับ นี่ครับใหญ่ลงไปทางใต้เลยครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเบาค่อยๆย่างลงไป วางหน้าผาเป็นต้นครับ
ฝุ่นเนาะฝุ่นเนาะฝุ่นเนาะโอ้ฝุ่นฝุ่น
พูด
ฟาด
หลายห้องครับ เว้นไว้มือนึงเนาะ
ตอนนี้ก็ได้เบิดครับ
ครับ ไปงานพี่น้องไปครับ นี่ก็เป็นสองตาคือเก่าครับ
แม่นเดี๋ยวนะ
อันนี้บาจุ่มนึงเอามาเนี่ย
นี่ก็มีเอาเลยเนาะ
ครับ
ครับ มีเทั้งดอกจุ่มดอกบานครับ
พูด มันยาวไปผุนเนาะ
โอ้พูดพูด
แม่นครับ หลายแห้งครับ
ประวัติดอกท่านตะวันอีหลีเปล่า
อืม แต่ตาหน่อยบ่พอ
เมียนครับ
นี่ครับ ดอกใหญ่ได้บ่เนาะครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะ
ได้อยู่เนาะ
โอ้ยทองเพิ่นดำหมดเลยเปล่า
บ่ได้บ่ดอก
นะครับ
ได้เป็นเสือครับ นั่นแหละครับได้บ่
อันนี้ได้ครับ
อืม มาทางสีบานครับ ไปมีเอาบ่
สนใจบ่มีครับ
อยู่มาดอกจุ่มก่อน
นั่นนั่นดอกนึงป่ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะ
ที่ไหน
นี่นี่นี่
นะครับ ทำบ่ อืม หลายแห้งเนาะ
นี่ครับ นี่ครับข้างนอกทิ้งทิ้งช่วงไว้เป็นมือเนาะ
ครับ
ให้ดอกหน่อยมันใหญ่ครับ
หุ่นเด้ปกติเพิ่นสิลามไปหุ่นครับ
แมนครับ
โอ้ยครับ เป็นก่อเป็นก่อเลยครับ
อืม
เป็นไง
หาดอกครับผม
โอ้ย อืม
นี่ครับ
มีแต่ดอกงามๆครับ
แมนครับ
แต่ว่าแดดไม่หนาเพิ่นครับ
ครับผม แต่ก็ยังได้อยู่ครับ อืม เก็บมันมือเลยครับวันนี้
ครับ เดี๋ยวเนาะ
เบิดแล้วครับ
เปิดโจโก้เลยครับ
จุ่ม สดโจโก้เลยครับ
โอ้ดอกงามขนาดครับ
ดอก นี่ครับมันนี้เขาได้หลายดอกอยู่เนาะ
เงี้ยครับ
แต่
สะสมไปเรื่อยเนาะ
แมนแต่บริไทยพี่น้องเมืองครับ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่งนี่ละ
แมนเพราะว่าคนนี้เขาบริมาเหมือนเจ้าครับ
นี่ครับ
เขายางออมทั้งขาง โอ้งามครับ
นี่ครับ สองบาวสีเรื่องดอยเนาะ
แมนครับ
ว่าตอนนี้คือเที่ยงแล้วครับ นี่แหละครับผลงานของสองบ่าวครับมันนี้
แมนนี่แหละครับย้อนเห็ดเตียวได้เข้ามาเนาะครับ
ครับกระตาสองกระตาพูนๆเลยเนาะ
แมนครับ
ดอกบานดอกจุ่มปั๊บตรงนี้ไปครับ
แมนครับผม
นี่ครับ อืม
เห็ดเผิ่งทองคำเขาก็ได้อยู่ครับแต่เขาเห็นบริไทยเนาะครับ
เอ็นครับ เก็บไปเนาะว่าเนาะบริไทยครับ
แมนครับ
ตัวนี้ก็สิเป็นดอกบานซะส่วนมากครับ
แมนดอกตุ่มก็มีบ่หลายครับตานี่
ครับมื้อนี้ดอกตูมได้บ่หลายครับ
แมนแต่ตานี่ดอกตุ่มสีหลายกว่า
แมนครับผม นี่แหละครับผลงาน เอาก่อนสองบ่าวสิกลับบ้านให้บ่าวต้นฝากอิหยังถึงพญานี่ไงลุงป้านาเอื้อยอ้ายสุผู้ทุกคนในเด้อบ่าว
บ่าวกับมีอย่างไรครับหลังจากบ่าวขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและก็ทุกคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ขันบ่มีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวในมื้อนี้ครับ
แม่นครับ
ที่สองบ่าวได้เก็บเห็ดงามๆสิก็ย้อนพี่น้องครับผม
พี่น้องซอยไลค์ซอยแชร์เนาะ
แม่นครับ
คอยติดตามคอยเบิ่งสองบ่าวครับผม
ครับผม
สองบ่าวกับได้มีรายได้จากการหาเห็ดแล้วก็มีรายได้จากการทำคลิปครับ
แม่นครับ
พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ก็ สองบ่าวก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะว่าเนาะ
แม่นครับผม
ครับผมขอบคุณพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าเอื้ออ้ายสุผู้สุคนเด้อครับผม
ครับผม
จะถิ่มจะปาสองบ่าวไปไสเด้อครับ
<chuckles>
ถ้าคอมเมนต์ใดบ่สองบ่าวบ่ได้ตอบเนาะ
ครับผม
ในเพจครับใน Facebook เนื่องด้วยระบบเพิ่นออกแบบมาว่าบ่สามารถตอบได้เบิดเนาะว่าเนาะครับ
แม่นครับ
สมมุติว่ามีห้าร้อยคอมเมนต์ก็สามารถตอบได้ร้อย สองร้อย สามร้อยแล้วแต่เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็สิบล็อกบ่ให้ตอบเลยครับ
แม่น
ก็คือบล็อกก็คือปิดกั้นบ่ให้ก็คือตอบคอมเมนต์บ่ได้เนาะ
แม่นครับผม
ครับผม
คันตอบหลายๆนี่ระบบเพิ่นก็สิบล็อกทันทีนะครับผม
แม่นครับ อยากให้เข้าใจสองบ่าวเนาะ
นี่นะครับ แม่นครับ
ครับสองบ่าวนี่ take care พี่น้องสู่สู่คนเลยครับผม
ครับผม
ครับเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญของสองบ่าวครับอ่านี่แหละครับความในใจของสองบ่าวครับ
แม่นครับ ครับผม
ครับ
ก่อนบ่าวสิลงจากดอยบ่าวก็ขออวยพรให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนมีความสุขตลอดปีตลอดชาติเด้อครับพี่น้องครับนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนอยากได้เงินล้านก็นอนอีกตื่นอีกครับผม <laughs> ฮักหน่อยก็ฮักนานๆเด้อครับพี่น้องครับ
<laughs> แม่นครับผม ครับผม
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่มาลุ้นกันว่าสองบ่าวจะพาไปเก็บทางไหนเนาะครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ไปครับผม
กลับบ้านเฮาครับ
ครับ
ครับ